อายุเพียงแค่เลข 2 เองค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจมีคอนโดปล่อยเช่าเรียบร้อยแล้ว เพิ่งโอนไปแบบสดๆหมาดๆสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับนักลงทุนนะคะ ซึ่งอายุเพียงแค่เลข 2 เองค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจมีคอนโดปล่อยเช่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ที่ห้องของนักลงทุนค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็กำลังตกแต่งห้องอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งโอนไปแบบสดๆหมาดๆเมื่อเดือนที่แล้ว วันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะว่า ลงทุนในช่วงของสถานการณ์โควิด พอลงทุนเสร็จ มีความกังวลหรือว่าคลายกังวลลงบ้างหรือเปล่าค่ะ ได้ข่าวว่าห้องปล่อยเช่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนแรกเราก็ กังวลอยู่เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะทุกคนก็จะรับรู้ว่าในเขตพื้นที่กรุงเทพกับปริมณฑลเนี่ยจะเป็นสีแดง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
และเราเป็นนักลงทุนแล้วก็ต้องมองถึงเรื่องกำไรเนาะไม่มั่นใจว่าถ้าสมมุติเราลงทุนไปเนี่ยมันจะทำให้เราขาดทุนหรือว่าไม่มีผู้เช่าหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้มีผู้เช่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ แล้วได้ข่าวว่าผู้เช่าเซ็นสัญญาเมื่อวานเรียบร้อยแล้ว ย้ายเข้าต้นเดือนนะคะ วันที่ 1 นี้ แล้วค่าเช่ากับค่าผ่อนเป็นไงคะ cover กันหรือเปล่าคะคุณนาว
cover ค่ะก็เท่ากับว่าเรา win เนาะไม่ขาดทุนอะไร
โอเค แล้วห้องนี้สรุปคือได้ใช้เงินลงทุนไหมคะ
ไม่ได้ใช้ค่ะ
คือห้องนี้เท่ากับว่าณตอนนี้คุณนาวได้ทรัพย์สินหรือคอนโดฟรี เพราะว่าผู้เช่าเป็นคนส่งแบงค์ให้ทั้งหมดนะคะ และที่สำคัญคือแต่ละเดือนยังมีกระแสเงินสดที่เป็นบวกเข้ามาอีกด้วยอีกหนึ่งช่องทางนั่นเองค่ะ ในการลงทุนครั้งนี้ค่ะ มีความกังวลอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้มีพื้นฐานความรู้ด้านอสังหาแบบจริงจัง แล้วการที่มีที่ปรึกษาในการให้คำแนะนำเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก่อนลงทุนเราศึกษามาระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าก็เราก็ศึกษาได้ไม่ครบว่าทั่วถึงในทุกๆเรื่องเนาะอย่างถ้าเราศึกษาในเรื่องการซื้อเนี่ยเราก็ยังไม่ได้ศึกษาในเรื่องการจ่ายดอกเบี้ยธนาคารหรือว่าทำเลพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะยากสำหรับนักลงทุนใหม่ๆแต่ว่าพอได้คุยกับพี่แจงนะคะก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็มีคำตอบให้ในทุกๆเรื่องอะค่ะก็คอยช่วยที่จะดูในเรื่องพวกนี้ให้
ค่ะ
cover มากที่สุดอะค่ะ
จากการที่เป็นพนักงานประจำแล้วใช้ในส่วนของสลิปเงินเดือนเข้ามาลงทุนเนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้เคยคิดว่าเราสามารถที่จะกระโดดเข้ามาเป็นเจ้าของอสังหาเลยได้ไหมคะ
จริงๆมันดูไกลมากสำหรับเด็กที่เพิ่งอายุ 20 ต้นๆ แล้วก็เพิ่งเป็นพนักงานประจำ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรามีที่ปรึกษาที่ดี มันก็ทำได้ค่ะ
แจงจะบอกว่าการที่เราเป็นพนักงานประจำอะค่ะ ต้นทุนเดียวที่เรามีอยู่นั่นก็คือสลิปเงินเดือน แล้วก็สลิปเงินเดือนในที่นี้ค่ะ สามารถที่จะนำออกมาสร้างทรัพย์สิน แล้วก็ทำรายได้ให้เราอีกหนึ่งช่องทางค่ะ อยู่ที่ว่าวันนี้คุณนะคะสละเวลาที่จะศึกษาหาความรู้นิดนึง มันจะเป็นผลดีกับทางลูกค้ามากกว่า อยากจะให้คุณนาวค่ะ ฝากว่าถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากลงทุนแล้วก็มีพอร์ตอสังหาเหมือนคุณนาวค่ะ สามารถทำยังไงได้บ้าง
ค่ะก็จริงๆการลงทุนอสังหาไม่เป็นเรื่องที่ยากเกินไปนะคะแต่ว่าถ้าเรามีความรู้หรือพื้นฐานอยู่แล้วยิ่งง่ายเลยถ้าเราเจอที่ปรึกษาที่ดี เราก็จะยิ่งมั่นใจในการลงทุนมากขึ้นค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ